ก่อนอื่นก็ฝากติดตามและฝากดูผลงานช่อง HNJ Heart Naja ด้วยครับผมช่องน้องๆผมเอง สวัสดีครับอยู่กับผมแตมเมอร์แล้ววันนี้เราอยู่ใน Minecraft นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะผมจะพามาดู สิบ วงจรและก็ สิบ กับดักจาก redstone นะครับผมนะฮะที่เจ๋งสุดๆไปเลยนะผม ก็ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะฮะอย่าลืมครับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ร้อย ไลค์นะฮะและอย่าลืมกด Subscribe กดลูกกระดิ่งที่ช่องแตมเมอร์ คิงซีนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคถ้ากดกันแล้วงั้นเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในแมพ redstone นะครับผมที่มีทั้งกับดักและวงจร redstone เจ๋งๆนะครับผมนะก็อย่าลืมครับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ร้อย ไลค์นะฮะและอย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งที่ช่องแตมเมอร์ คิงซีด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะก็โอ้โหไม่ได้เล่นแมพกันมานานเลยนะครับผมนะโอเคครับผม Welcome to อ่านี่มันเป็นแมพตั้งแต่เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ คุณผู้ชมนี่มัน หนึ่งจุดสิบสอง หนึ่งจุดสอง แล้วนะฮะ โอ้ redstone นะฮะ YouTube คนสร้างครับผมนะ เจ จี เอ็ม นะฮะผม เจ จี เอ็ม โอ พี เอ็ม ซี พี อี นะ เจ จี เอ็ม ซี พี อี นะผม หรือ เจ จี Minecraft Pocket Edition นั่นเอง Made by สร้างโดย เจ จี เอ็ม ซี พี อี เหมือนกันนะครับผม Twitter ก็ตามนี้เลยนะครับผม ขอให้สนุกฮะ โอเค ก็อันดับแรกนะผมก็เป็นอันนี้เลยฮะ นี่ครับ นี่ครับ ก็ดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ธรรมดานะแต่ถ้าเราลองไปนั่งครับผมสามารถเอาไปแกล้งเพื่อนนะ หรือหรือใครที่เปิดเซิร์ฟเนี่ย หรือแบบแลนกับเพื่อนเนี่ยสามารถแกล้งนะครับผมโดยการใช้กับดักนี้นะ ก็สามารถเข้ามาดูวงจรกันได้ครับผมนี่ฮะหลอกให้เพื่อนมานะ ทางไปไหนก็ตามนะ แล้วก็ลองแกล้งมันดูแกล้งมันดูนะฮะ อ้าว what the heck อ่ายังยังเอาใหม่เอาใหม่ กดไปนะผมมันก็จะมางี้ปุ๊บ โอ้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 เกิดอะไรขึ้น what the heck เดี๋ยว pass on the button เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับผมนี่ไงเฮ้ยทำไมมันไม่ร่วงอ่ะ เฮ้ยตามจริงมันต้องร่วงนะฮะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมมันจะเป็นลาวาตกไปนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเวอร์เวอร์ชันนี้มันเวอร์ชันนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วครับผมเป็น หนึ่งจุดสอง นะไอ้รางรถไฟเนี่ยไม่สามารถตกตกดินได้นะผมนะก็ map เนี่ยมันสร้างมาตั้งแต่อ่าเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบห้าไอ้ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์นะผมปกติถ้าเรากดไปรถไฟเลื่อนมาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลาวาแล้วก็จะตกไปเลยนะ เออนะครับผมแต่เพราะว่าเวอร์ชันเนี้ยอ่าไอไออะไรวะเขาเรียก ไอ รางรถไฟเนี่ยไม่สามารถตกไม่สามารถตกดินได้ครับผมนี่มันลอยพื้นนี่เห็นไหมเนี่ยอ่าถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนเนี่ยมันจะตกนะฮะก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเขาตั้งใจเปลี่ยนใหม่นะครับผมทางผู้พัฒนา Minecraft เนาะก็เอาไปศึกษาดูกันได้ครับผมกับวงจรนี้นะฮะ โอเค ก็สาเหตุที่ผมมาทำอ่าพวกแมพนะ เพราะว่าเมื่ออ่าปีเกือบปีปีก่อนเนี่ยที่ผมลงแต่แมพเนี่ยโอ้โห วิวแสนทุกคลิปคุณผู้ชมนะ แต่พอเปิดวิไลมาผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปใช่ไหมคุณผู้ชม ผมก็ได้แต่ลง Minecraft เอาชีวิตรอดไง แล้วทีนี้วิวมันก็ติดแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่านะฮะ ปกติลงแมพ redstone สิบกับดัก redstone อะไรเนี่ยวิวแสนทุกคลิปนะผมไม่เชื่อลองไปหาดูคลิปประมาณ หก เดือนก่อนนะ ก็น่าจะเจอนะผมนะสองแสนสามแสนนะฮะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็กลับมาหวนคืนแบบเก่าๆมั่งนะฮะ เลิกเล่นเอาชีวิตรอดไปสักพักหนึ่งเนาะ ก็กดไลค์นะกดไลค์เออกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคุณผู้ชม โอเคนะฮะ ก็มาดูอันที่สองนะครับผมก็เป็น The Chest Trap นะฮะ ก็เป็นกับดักนะผม คุณก็มันจะเห็นเป็นที่ธรรมดานะก็ทำเป็นบอกว่าบอกหลอกเพื่อนอะในเนี้ยมันมีเพชรนะ แบบว่าไปสร้างในบ้านอะเออ แบบเล่นแลนกันอะเราเอาอันเนี้ยไปสร้างในบ้านนะเวลามันเปิดกล่องเนี่ยปุ๊บพอมันเปิดกล่องเนี่ยมันจะตกเลยนะคุณผู้ชมอ่ะมันก็เข้ามานะ ถ้าปิดวงจรให้เนียนกว่านี้เนี่ยเออหรือหาหรือหาแบบอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ <laughs> มามาอันนี้กันด้วยเลยนะฮะนี่ประมาณนี้ นี่ก็ทำให้มันเนียนไปเออ พอมามาเปิดของใส่กล่อง อันนี้เปิดไม่ได้นะ เพราะว่าข้างบนมันติดนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองทุบ มันมีวงจรไหมวะเนี่ยข้างบนนะ ถ้ามีวงจรนี่ผมทุบไปพังนะมันก็เปิดเปิดไปเออพอเปิดข้างล่างอ้าวตกตายห่าเลย ตายห่าเลยแล้วปิดด้วย ตายอย่างเดียวนะฮะ โอ้ปิดด้วยคุณผู้ชมนะตายห่าอย่างเดียว บอกเลย ผมนี่บอกเลยเอามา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  อ๋อยังยัง เออโอ้โหเปิดนะฮะ ตายอย่างเดียวครับ ผมคุณผู้ชมนะ อันนี้บอกเลยแกล้งเพื่อนมันมากนะ ถ้าได้แกล้งนะเออ หัวร้อนฮะ หัวร้อน โอเคครับมาอันดับที่สามนะฮะ ก็จะเป็น Iron Door Trap นะผม กับดักนี้กับดักนี้มันมีตั้งแต่เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสาม ฮะ ซึ่งตอนนี้เวอร์ชัน อย่างที่เราบอกนะเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะเวอร์ชันใหม่มากนะ บางกับดักคนก็อาจจะรู้กันแล้วนะผม แต่ว่าผมก็อยากลง map มั้งเนาะก็เอามาให้ดูสำหรับใครที่อยากโหลดไปใช้ไปดูวงจรนะฮะ นี่ มันมันไม่มันไม่ง่ายมันมันไม่ยากเลยนะคุณผู้ชม แค่นี้ มันก็จะล็อกนะ ไม่สามารถออกไปไหนได้ครับผมนะ ถ้าเพื่อนเรามันหลงเข้ามาเนี่ย หรือเอาไว้หลอกซอมบี้ก็ได้นะ แต่ถ้ามันทุบตรงเนี้ยออกได้แน่นอนครับผมคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาลองเอา trapdoor มาวางทับที่เดิมกันนะฮะ ผมจะอธิบายนะฮะ อืม โอเค ซึ่งกับดักเนี่ยมันสามารถเอาไว้แบบว่าล่อพวก อ่า มันมีประโยชน์ทั้งแกล้งเพื่อน และสามารถล่อ อ่าซอมบี้ villager ได้นะผม ถ้าเราเล่นเอาชีวิตรอดนะฮะ แล้วเราต้องการที่จะเอาซอมบี้ villager เนี่ยมารักษาให้มันเป็นคนธรรมดานะผม เพราะว่าซอมบี้ villager เนี่ยสามารถเอาแอปเปิลทองให้มันกินแล้วเอายา weakness ปานะฮะ เราก็สามารถล่อซอมบี้เนาะ เออ พอล่อมันมา มันเดินมาใกล้ๆเราก็ทำอย่างเงี้ย อ่า พอมันเดินเข้ามาเดี๋ยวมันก็ติดนะฮะ พอมันติดมันก็ออกไปไหนไม่ได้ครับผมนะ เพราะมันไม่สามารถทุบไอ้นี้ได้ใช่ไหม แล้วแล้วซอมบี้มันทุบประตูได้ แต่ผมว่าประตูเหล็กเนี่ยมันคงทุบไม่ค่อยได้หรอกนะฮะคุณผู้ชม อ่ามันทุบประตูไม้ได้แต่ประตูเหล็กมันน่าจะทุบไม่ได้นะฮะนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ถือว่ามีประโยชน์นะฮะมีประโยชน์อยู่นะอันเนี้ย โอเคครับมาอันดับที่สี่นะฮะโอ้สี่แล้วเหรอไวไวชิบไก่เลยนะครับผมก็เป็นอันดับเค้กนะ cake trap หรือกับดักเค้กนั่นเองนะฮะ โอ้ นี่เลย อ๋อมันไม่สามารถออกได้ครับผมนี่ไงเออ แล้วแล้ววัวแล้ววัวเข้าอะไรตรงนี้ครับผมสมมติ โอ้โหออกไม่ได้อะโอ้แล้วข้างบนติดด้วยอันนี้แกล้งเพื่อนมันเลยนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยจะเดินไปไหนออกไม่ได้ครับผม โอ้ my god โอ้ ถ้าเข้ามาแล้วออกไม่ได้นะฮะโอ้ my god โอ้ออกได้ครับผมแต่ถ้าจะให้มันเนียนกว่านั้นนะคุณผู้ชม มันมันมันต้องเอาบล็อกดินมาวางอะต้องเอาไอเนี้ยวางไว้ข้างล่างอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาบล็อกดินมาวางนะฮะมันจะได้ไม่เห็นนะผมก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะเนี่ยแบบจะเข้าไปหาเค้กอ้าวออกไม่ได้ซะแล้วเลย แต่มันจะมีบางทีที่เป็นบั๊กซะหน่อยนะมันอาจจะหลุดออกได้นะผมแต่ส่วนมากเนี่ยออกไม่ได้ครับผมก็แกล้งกันขำๆนะหรือเอาไว้ หรือเอาไว้ล็อกสัตว์นะครับผมนะเอาไว้ล็อกสัตว์แบบพวกซอมบี้อ่ะเออซอมบี้พวกสัตว์อย่างเงี้ย ส่วนอันดับที่ห้านะครับผมก็จะเป็น The Knock Knock Trap นะฮะ What คือกับดักเอียง กับดักเอียง นี่ครับผมกดปุ่มไป What มีอะไรเกิดขึ้น What the hell มีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อคุณผู้ชม นี่ไงนี่ไงนี่ไง เดี๋ยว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  แป๊บ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีทั่งอยู่นะคุณผู้ชม อ่ะเอาลองลองเอาทั่งมาวางนี่ฮะ เป็นไง เดี๋ยวเราลองดูนะฮะมันจะร่วงใส่หัวคนหรือเปล่า ปึ๊บอ๋อนะฮะเอาไว้แบบทับหัวคนเล่นได้ฮะคุณผู้ชมนี่นะเออถึงว่าเมื่อกี้เห็นเหมือนมีทั่งอยู่นะฮะคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดซะหน่อยนะฮะปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอด กดเออไม่ได้เปิดนี่ อ่าโอเค โอเคเปิดนะครับผม โอเคเรามาตรงนี้นะฮะอ่าถ้าคนไม่รู้นะเขาก็จะคิดว่าปุ่มนี้คือปุ่มเปิดประตูถ้าเรากดปุ๊บโอ้โหนั่นไงทั่งจะร่วงใส่หัวมานะฮะคุณผู้ชมนี่ไง อย่างนี้นี่แจ๋วเลยนะเออทางร่วงใส่หัว นะฮะลองไปทำกันดูครับผมนะก็เป็น อ่ากับดักที่แบบว่าง่ายนะง่ายวงจรก็มีแค่นั้นน่ะเนี่ยวงจรมีแค่เนี้ย แค่ให้แค่เชื่อมยังไงก็ได้เชื่อมวงจรยังไงก็ได้แค่ให้ไอไอไอเนี้ยมันทำงานนะฮะนะเออร่วงใส่หัวคนนะฮะ อืมนะฮะนี่ไงทางลงใส่หัวนะเจ็บเลยหัวแตกเลยนะฮะผมนะ โอเคครับผมก็มาอันดับที่หกนะฮะผมก็คือสลาม อ่าก็คือแทมโพลีนนะฮะอันนั้นก็คืออันนี้เหมือนจะไม่ใช่กับดักนะอันนี้ก็จะคือเครื่องเล่นครับผมนะ เครื่องเล่นเลยนะผมก็อ่าเดี๋ยวผมจะเอาสัตว์มาเพราะว่าผมไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนไงเลยไม่มีใครให้ทดลองด้วยนะฮะ โอเคเอา creeper แล้วกันมึงนะเออระเบิดกูดีจังเลยเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคครับแล้วก็วางไปโอ้โหเด้งนะฮะเด้งบนฟ้า อ๋อเครื่องมันจะทำงานอย่างนี้ครับผมเด้งเด้งอยู่เรื่อยๆนะฮะ อันนี้เหมือนเป็นเครื่องเล่นนะผมก็บอกแล้วมีวงจรเล่นแล้วก็ มีเป็นกับดักนะฮะ นี่นะ <laughs> เออโอ้ยสนุกว่ะ เอาเอาเอา <laughs> โอ้ my god โอ้ย นะฮะก็เป็นวงจรประมาณนี้แล้วผมจะทุบกลับก่อนนะอยู่สักทีเออ อยู่สักทีนะจ๊ะ สุดยอดนะฮะสุดยอดอันนี้เป็นเครื่องเล่น คาก่อนเดี๋ยวไประเบิดเดี๋ยวไประเบิดอะไรมั่วอีก โอเคครับผม โอเค creeper รู้สึกว่าจะป่วนเยอะกันเลยเนี่ยอืมอืมมาด้วย มาด้วย โอเค ก็ก็ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดไลค์ให้เราหน่อยนะ เฮ้ยกลับมาเล่นอะไรเนี่ยโอเค อันนี้ครับผมก็จะเป็นกับดัก number เจ็ดนะครับผม piston door นะฮะเป็นประตูครับผมอ๋อโซนนู้นเป็นกับดักส่วนโซนนี้น่าจะเป็นวงจรเจ๋งๆนะฮะโอเค ปุ๊บอ๋อเป็นประตู piston นะผมอันนี้มีนานแล้วนะมันคงดูปกติแต่สำหรับ map เนี้ยอย่างที่บอกครับผม map นี้มันผลิตตั้งแต่เวอร์ชั่น ศูนย์จุดสิบห้า นะผมเป็นเวอร์ชันที่ redstone เพิ่งเข้ามานะฮะเลยทำให้แบบว่ามันดูยากครับผมแต่แต่พอแต่ตอนนี้มันเวอร์ชันหนึ่งจุดสองและเออเราดูมันก็จะคงเป็นวงจรง่ายๆนะผมนะอันนี้ก็เก่าแล้ววงจรเนี้ยเก่าแล้วนะ โอเคครับก็อันดับที่แปดนะผมเป็นอ่า airplane นะ what the fuck คืออะไร เออ เออ เออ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  ฮะ ฮะ อ๋อ อยู่นี่ <laughs> ชิบหายมองไม่เห็นนะฮะโอ้มองไม่เห็น อืม อ๋อเครื่องบินนะเป็นเครื่องบิน อ๋อ นี่ฮะอ๋อเครื่องบินนะผม โอเคไอชาติกระเด็นเลย เฮ้ยรอด้วย เฮ้ยรอด้วย อ๋อให้เรายืนบน redstone นะฮะโอ้ดีครับ นี่ เย็ดเคปิดเครื่องก่อนนะฮะนี่ครับผมเครื่องบินโอ้โห เย็ดเค โคตรโหดนะฮะ โอเคครับ เอาใหม่เอาใหม่อ๋อเฮ้ยรอด้วยโอ้โหแต่แต่คนวางถ้าจะตกนะฮะ อ่ะ โอเคครับเครื่องบินนะฮะ เออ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 โอ้ my god <laughs> แจ๋วแจ๋วโอ้โหตกใจไปเลยนึกว่าเครื่องห่าอะไรนะที่แท้ก็อันนี้นะครับผมมาอันดับที่แปดเลยครับผม ก็คือ elevator คือ what คืออะไร น่าจะเป็นลิฟต์นะลิฟต์อ่ะ โอ้คืออะไรอะ คืออะไรอะ ลิฟต์นะฮะ ปึ๊บ อ๋อ ลิฟต์ what the hell ไม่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  โอเค เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยเครื่องเนี้ย เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยผมงงกับไอ้วงจรเนี้ยเครื่องอะไรวะ เฮ้ยผมก็ว่าน่าจะเป็นลิฟต์นะแต่ไม่ใช่อ่ะแต่ไม่น่าใช่นะฮะ ไม่รู้นะฮะอันนี้ขอไม่อันนี้ขอไม่รีวิวนะเพราะว่าคือไม่รู้นะฮะ นะโอเคมาอันดับสุดท้ายนะครับผมอันดับที่สิบ automatic farm นะฮะอันนี้เป็นฟาร์มที่เก่าแก่สุดๆเลยนะ โอ้เออน่าไปทำในเอาชีวิตรอดนะฮะ นี่ โอ้โห แต่โคตรกระเด็นนะ <laughs> ข้อเสียข้อเสียคือโคตรกระเด็นนะฮะเป็นที่เก็บเกี่ยวฟาร์มนะผมก็เราปลูกข้าวมาเสร็จนะฮะก็พอมันโตแล้วนะผมก็กดนะฮะเดี๋ยวมันจะเข้าไปที่อ่า hopper นะฮะแล้วก็ใส่กล่องให้เรานะฮะ นี่ก็วงจรก็ประมาณนี้ครับผมนะก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้ครับผม โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับสิบวงจรมีทั้ง redstone และกับดักนะครับผมก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมและอย่าลืมกด subscribe กดลูกกระดิ่งด้วยครับผมแล้วก็ฝากช่องน้องผมด้วยนะผมเป็นน้องๆนะฮะก็คือช่อง Heart Naja นะครับผมนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องไว้ทางใต้ล่างคลิปครับผมก็อย่าลืมฝากไปดูผลงานฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าหากชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมพูดไปแล้วนี่หว่า กดไลค์กด subscribe กดลูกกระดิ่งนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม